สิบเต็มสิบเต็มสิบ
อืมเต็มสิบไปเลยครับ
สิบครับ
โอเคเอาคะแนนเต็มไปเลยสิบเต็มสิบ
<giggles>
เอกฉันท์
ชอบทุกอย่างเลยนะเรื่องเนี้ยสนุกมาก
เป็นหนังที่สนุก
ก็น่ารักดีดูเพลินมากเออตัวละครก็น่ารักพูดถึงแบบนกอพยพปะนกเป็นเป็ดหรือนกวะ
น้องเป็นเป็ด
น้องเป็นเป็ด
เป็ดเป็ดเป็ดพี่
เออแล้วมันเป็นเป็ดแต่เพิ่งรู้เนี่ยว่าเป็ดมันมันบินได้ขนาดนี้เลยเหรอ
เออคิดเหมือนพี่เลย
<chuckles>
แบบ
ไม่มัน
เออเพิ่งรู้เหมือนกันว่าเป็ดเป็ดมันบินได้อะไรเงี้ย
เหมือนมันเป็น เหมือนมันเป็นนกเป็ดน้ำนะในเรื่องอ่ะ
อ๋อ
เออมันมันจัดเป็นเป็ดประเภทหนึ่งแต่ว่าก็เป็นนกด้วย
อ๋อถึงว่ามันเลยเรียกตัวเองว่านกในเรื่อง
อ่าใช่พันธุ์เมลาดอ่ะน่าจะเป็นนกเป็ดน้ำ
อืม
อืมแต่น่ารักจริง
น่ารัก
โคตรน่ารักเลยอ่ะ
ภาพก็สวย
อืมมันก็เป็น
น้องสาวมันอะตัวตุ้มปุ๊กเดีย
<laughs> จริง
เออน้องสาวน่ารักมากอะ
ชื่ออะไรนะลืมลืมชื่อน้องอะน้อง
อืม
อ๋อใช
ชื่ออะไรวะ
่น้องที่อ้ายอ้ายอ้อนลุงเอออ่าไปด้วยกัน <chuckles> ชื่ออะไรแล้วก็
น้องชื่อน้องชื่อเกวนน้องชื่อเกวน
เออเกวนเกวนเกวนเออพิตตี้พีท
<laughs>
เออลงไป ด้วยกัน
Uncle Dan please <laughs> โคตรีน่ารักเลย
ป
อืม
<chuckles>
น่ารักมาก
จริงคือแบบจบที่คำว่าดีน่ารักเพลินผู้ใหญ่ดูก็ไม่น่าเบื่อ
อืม อืมใช่จริงๆจริงๆหนังมันมันเหมือนโรดมูวี่ไหม
ใช่ใช่มันมีความเป็นโรดมูวี่
เออ ใช่แต่แต่ไม่ไม่น่าเบื่อเลยนะสนุกมากเรื่องมันแบบมันไหลลื่นไปเรื่อยๆอ่ะ
อืมคือมันมันมีความเป็นแอนิเมชันผจญภัยที่ผสมกับความเป็น
ดูแบบดูเพลินมาก
road movie เนาะเพราะว่ามันมี goal ชัดเจนนะว่ามันจะไปไหนแต่ทีเนี้ยระหว่างเรื่องสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับไอ้ครอบครัวเนี้ยคือมันเจอเรื่องราววุ่นวายแบบเยอะมากอะตลอดทั้งเรื่องอะ
อืม จริง
อ๋อใช่ที่ต้องแบบฆ่าฟันกับอะไรนะไอเชฟ
เออ
เออเออเชฟเชฟทำทำเป็ดซอสส้ม
เชฟตามล่าเป็ด <laughs>
เป็ดซอสส้ม
แล้วแบบวุ่นวายจัดอะ
ตลกอ่ะ อืม
ไก่แค่แบบเป็ดแก๊งเดียวอะนะเชฟตามสุดล่าฟ้าเขียวเวอร์
ไอ้ยแต่ เธอ
เชฟไม่แบบจองเวรจัดเลยอะ
เออ
เออ
<laughs> คุ้มไหมเนี่ย
ตอน
ไม่แต่จริงๆก็คือมันก็คงไม่จองเวรขนาดนั้นแหละเพราะว่าแต่ดันมาเจออยู่ในสวรรค์เป็ดอะ
ไอ
นะ
จริง
เออ
เฮ้ยสวรรค์เป็ดนี่คือตลกมากเลยเป็ดเล่นโยคะ
เอออุตส่าห์จ่ายจ่ายเงินค่าเป็ดอย่างดีแล้วแบบแล้วอีแก๊งเป็ดนี่ที่แบบ
เออใช่ใช่ โคตรตลกเฮ้ยดูน่ารักกันนะ
ที่เจอในครัวก็มา พาเป็ดหนี
แต่ตอนพี่ชายโดนเหยียบปีกคือฉันแบบสงสารอะเจ็บไหมวะ
ก็นะ
<chuckles>
มันก็ต้องสร้างประเด็นให้มันแบบมีจุดหักมุมไหม
อืมนิดนึง
อืมก็อืม
อืมแต่น่ารักจริง
ก็สนุกดีอืม
ไม่แต่มันมันแบบมัน modify ปีกได้นะไม่ใช่ไหม
เออเออ
เออโคตรเวอร์เลย <chuckles> สวยเลยนะ
นั่งดูอยู่แล้วสงสัยอยู่ในใจทำได้ไงวะ
นั่นดิ
มันมันติดยังไงวะ
น้องเอา น้องเอาขี้มูกป้ายอ่ะ
ใช่เหรอ
<laughs>
จำได้ว่าจำได้ว่าดูแล้วมันรู้สึกว่าไอ้น้องสาวมันอะเกวนน่ะ
ใช่จริงเหรอ จำไม่ได้
เกวนมันสูดขี้มูกอ่ะแล้วมันก็ปิ๊งไอเดียเห็นขนไอ้นั่นน่ะนกแก้วพอดีอ่ะ
อ๋อ
เออแต่ตอนนั้นฉัน
นี่ก็เลยแบบ น้องอย่าบอกนะเว้ย ว่าเอาขี้มูกป้ายอ่ะ
แต่มัน แต่มันติดด้วยขี้มูกจริงเหรอวะไอ้จากไอ้
<chuckles>
อันนี้ไม่รู้
จากนั้นน่ะเห็นอยู่
อันเนี้ยคิดไปเอง อันเนี้ยคิดไปเองแต่ว่าแบบ
โอ้โหแปลว่าขี้มูก ขี้
<laughs>
แปลว่าขี้มูกเกวนนี่คือเหนียวมากนะ
อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะเพราะช็อตนั้นมันคือแบบเออจำได้ว่าเกวนมันป้ายขี้มูกแล้วน้องก็แบบปิ๊งไอเดียกับขน ขนนกแก้วขึ้นมาแล้วนี่ก็แบบว่าน้องอย่าบอกพี่นะว่าน้องจะ ทำอย่างที่พี่คิด
อ่ะ อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะ
พีคจัดเลย
เอ้ยตลกอะตลกมาก ชอบไอ้นั่นด้วยตอนฉากที่แบบเกวนมันอยากเข้าห้องน้ำอะ
อ๋อ
อ๋อ
เออ
<chuckles> ใช่ใช่แล้วที่แม่มาบอกว่า ฉี่เลยฉี่แต่อากาศ เออ เราโตแล้วเราสามารถฉี่ตอนบินได้เออ
โตแล้วต้องปล่อยบนท้องฟ้าได้
<laughs>
จำไว้นะคะทุกคน
<chuckles>
เจ๊นกพิราบก็ก็ไอ้นี่นะก็น่ารักไปอีกแบบเจ๊นกพิราบ
มา เออเจทึมเจทึม
เออตามเจ๊มา
ช้ำช้ำ
ตามเจ๊ดีๆที่นี่มันเถื่อน
<laughs> เจตัวตึงมากเวอร์ มันมันตลกดีนะพอแล้วถ้าเราคิดว่า จริงๆเรานกมันคิดแบบในหนังหรือเปล่าอะ
อืม อืม
<laughs> แบบในในหมู่นกพิราบจะต้องมีนกพิราบตัวตึงอย่างแบบช้ำอยู่ตัวหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ต่อ
มันมันคงจะมันคงจะตลกดีแบบเป็นตัวหัวโจกอะไรเงี้ยแต่แต่ฮาจริงเรื่องนี้แบบฮาทั้งเรื่องเลยนะตั้งแต่นั้นแหละเจอนั้นนะนกกระสา
อ๋อใช่
เออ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 
ไอตัวน้อยกระสาก็ตลกตลกมากเลย
จริง
<chuckles>
อันนี้ก็ลุ้นว่าแบบ
โดนจับกินแล้วเหรอวะเนี่ย <chuckles>
แม่งจะโดนแดกหรือเปล่าวะ
แต่นกกระสาคือน่ากลัวมาก
เออไม่แต่จริงๆคือมันกินจริงๆเหรอ
ไม่นกกระสาปกติมันก็กินปลาไงแต่ว่ามันเป็นมันเป็นนกกินเนื้อ กินเนื้อแบบ
อ๋อเหรอ
เออสัตว์ใหญ่หน่อยอะไรอย่างเงี้ยมันก็
อ๋อ อ๋ออ๋อ
จะบอกว่ากินกินไหมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะนกตัวใหญ่อะเป็ดมันตัวเล็กอะ
เออเออแม่งกินเป็ดจริงน่ากลัวเลย
ในเรื่องก็น่ากลัวอยู่นะหน้าตาป้าแบบ
ใช่
อืม
น่ากลัวแบบไม่น่าไว้ใจสุด
หน้าตาป้าเถื่อนมาก
จริง
แต่ซีนจำแม่งเยอะจริงนะเรื่องเนี้ย
เออเออ
อืม
จำอะไรได้เยอะมากเลยเรื่องนี้คือมันมันสนุกมันเพลินมาก
ตลกตั้งแต่นี่แล้วแอนิเมชันเปิดเรื่องอ่ะ
อ๋อเอออยากดูเลยอ่ะ Minion อ่ะ
<laughs>
ชอบมาก
ตลกความพยายามอ่ะ
ขำ
พยายามแทบตายแล้วก็แบบว่าไม่สนใจความช่วยเหลือจาก Minion
<laughs>
ตลกอ่ะสุดท้ายก็คืออยู่บนดวงจันทร์นะไม่ได้กลับ
อืมเออ
โอ้ยขำ
อยู่ดาวอังคารด้วยนี่ไกลกว่าเดิมถ้าจำไม่ผิดอะเออ
เออเออมันมันเออใช่ใช่มันระเบิดไปอยู่อีกดวงหนึ่ง <laughs> ไม่ได้กลับแล้วเวกเตอร์ตายอยู่ที่นั่นแหละ
ขำอยากดูเลย
ก็ สนุกนะสมเป็น Illumination
อืม
แล้วตัวพ่อมันก็ไม่ได้น่ารำคาญความความแบบความที่มันเปิดมาเหมือนจะแบบเหมือนจะเป็นตัวขี้กลัวที่เอ้ยอาจจะน่ารำคาญแต่ไม่ไม่นะก็ก็กลายเป็นว่าแบบว่าเออดีนะเขากล้าเปิดตัวเปิดใจมากขึ้นตัวพ่อมันนะเนาะ
อืม อืมอืมจริงๆแล้วพอยของเรื่องมันอยู่ที่พ่อมันนี่แหละพ่อมันความกลัวของพ่อมันอะ
จริงๆอ่ะเราเราเคยคุยกันมาหลายคลิปเนาะในปีที่แล้วว่าแบบเออมันจะมีแอนิเมชันสไตล์แบบที่รู้สึกว่ามันถูกจริตกับแบบที่มันไม่ถูกจริตอ่ะแล้วที่เราจะเคยบอกว่าแบบเออชอบสไตล์ของ Illumination อะไรอย่างเงี้ยเออเรื่องเรื่องนี้มันก็จะเป็นอย่างนั้นแหละคือเรารู้สึกว่า มันมันสามารถ balance ความสนุกให้ดูได้ทุกเพศทุกวัยบนความเป็นแอนิเมชันครอบครัวเออคือไม่ได้จับ target เลยว่าต้องเป็นเด็กดูเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยเออรู้สึกว่า Illumination มันทำได้ดีแต่ภาพรวมๆมันก็เป็นงานแอนิเมชันแบบน่ารักกรุบกริบเป็นแอนิเมชัน feel good เปิดต้นปีที่มันครบรสอ่ะมันคือส่งท้ายปีด้วยบ้างถ้าจำไม่ผิดอะเรามาดูกันต้นปีป่ะ
ต้นปีอ่ะมันไม่ได้เข้าต้นปีเหรอ
เข้าวีสุดท้ายป่ะเรื่องเนี้ย
อ๋อเหรอ
อืมใช่
อืมอืม
เออมันคือส่งท้ายปีที่แล้วแล้วก็เรามาดูกันเป็นเรื่องเปิดปีนี้เออมันครบรสจริงๆอ่ะ
อื ม
มันมี ตลกมีซึ้ง เออสร้างแรงบันดาลใจมันครบอ่ะเออครบความเป็น แอนิเมชันครอบครัว
สมกับที่เธอบอกตอนดูตัวอย่างไงเฮ้ยเรื่องนี้ต้องดีแน่เลยเอาเพลงแม่เทมาเป็นตัวอย่าง
เออใช่แต่ว่าในเรื่องไม่มีนะเพลงแม่เท
เออเออ